ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Postal Postal เสือร้อง โอเค ผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่ฮะ ก็เข้าไปเลยฮะ อ้าว ผมนี่แดกเลย อ้าวอ้าว อะไรเนี่ย เอา hard ก็พอ โอเค สตาร์ทเลย กี่โมงแล้วเนี่ย เอาเอา เอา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 เด็กร้องไห้ เอาสัตว์ ก็มาแล้วครับตะกี้มีเรื่องใหญ่นิดนึง โอเค รัดเลย ผมไม่ค่อยชอบเลย นานๆ
I'll put you on a damn list. I can tell this is going to be an interesting day.
เฮ้ยทำมากระตุกกระตุกอะครับ โอเค ตืดตืด เฮ้ย กระตุกบออ๋อ โหลดถูกน้องกระตุก ผมนี่อึ้งไปเลย โอ้ยโอ้ย ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาลองเล่น ครั้งที่2ต่อจากเคาน์เตอร์เมื่อคืน ผมก็เล่นไม่เป็นก็ผิดอะไรก็บอกผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเคยค่อย อ๋อ โอเคเดี๋ยวคำเก็บ enter e อ๋อ smoke
This
อาจจะ
man with these game developers. Man with these game developers won't do for a buck. <laughs> At least it's educational.
โอเคแมป โอเค ผมในไปเลยเอา โอเคครับ โอ้ย มันอาจจะ กูยังไม่ได้กดเลยอีดอก อ๋อกูเล่นไม่เป็นเลยไม่ได้เล่นนาน โอเคแมปแล้ว อ้าว ก็เอ้าไม่ว่าจะเก็บได้อะไรวะ ช่อง3ดูละครเรื่องอะไรลุงบอกผมดิ เรื่องอะไรเรื่องอะไร อะไรอะไรอะไร What's up พ่อ What's up พ่อไง What's up What's up man เอาหัวหายเลย หัวไปไหนนี่เอามีเงินด้วยโอ้สุดเจ๋ง เอาหัวเอ๊ะว่าไงเอ้ยดูหน้าดูหน้าเดี๋ยว ดูหน้าดิ <laughs> เอาอะไรอะไร อะไร เอาว่าไงลุง ว่าไง ว่าไงลุงอุ้ยสอง โอ้ลุงใจเย็นใจเย็น โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยพ่อตาย ตายตายเลยค่ะ จังหวะนี้ ตายตายเลย มาเล่นกินเกมเฉยฮะก็ทดสอบไม่ด้วย อ้าวตายเลย โอ้ขอบใจเพื่อนมีบ้องกัญชาไหมนี่ บ้องกัญชา ไอ้เหี้ยกระตุก ไอ้สัตว์เอ้ยอ๋อ โหลดเวิร์กช็อปไปอยู่ครับไม่ต้องตกใจเลย อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อเยี่ยวเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ เข้าปากเลย อ๋อ ช่วงนี้ผมเป็นคนดีนะฮะ ดีไม่ห่างเหินจริงๆเฮ้ยไม่ต้องผวนนะไม่ต้องผวน แม่ ต้องดีแล้วต้องดีหลายๆเท่าด้วยนะ ไม่ต้องผวนครับใจเย็นเจน ลุงเป็นคนดีไหมลุง ลุงมีตำรวจไอ้เหี้ยพูด
You go, girl.
เฮ้ยอ๋อ ชิบหายละ อะไร อันนี้ตัวกูปะเนี่ย What the what the what the what the ดีเท่านี้มันดีจริงๆเลย ตำรวจก็เหมือนนิโก้ฮะนิโก้ รู้จักไหม ช่วงนี้ผมก็ ว้าวตู้เกม โอ้โอ้ โอ้ไอ้เคียค้างเลย โอ้โอ้โอ้ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะฮะ เป็นหวัด เจ็บน้อยสัตว์ ไปนู่นไป เฮ้ย
พี่เธอ
เค เย็ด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  อุ้ยอุ้ยจะตาย ไปไปไปออกไปออกไปออกไป
Excuse me while I put my intro back in.
ตายตายไอ้เหี้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอ้าวเชี่ยตายเลย What the fuck
เพราะมัน
ถ้าตายนี่เหี้ยมากเลยโอ้ต้องมาเก็บใหม่กันเนี่ย อะไรวะ ไปกระติงกูไป
Man, what these game developers won't do for a buck.
โอ้ ยโอ้ย ไม่อยากเก็บมาโว้ย
At least it's educational.
ดีหลายๆเท่าดี ใครก็ได้ โอ้ย เอาว่าไงลุงเอา มาพ่อแดกมาม่าไงสัตว์
That's gonna leave a mark.
เอ๊ะ เอาเจอกูละ อ๋อ
<sighs>
อ๋อ เอายา กูเป็นคนที่รักหมารักหมา เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็น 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 ไอหมาเวน
เป็นเหรอ
ตาย ตายเลย เย่เย่เย่โอ้ยว่าไง โอ้ยเฮียตาลิบันชัดๆตาลิบันเอื้อตายสัตว์ ตาลิบัน
Don't crowd, there's plenty for everyone.
ไอ้บ้า ตาลิบันว่าไหมครับตาลิบันนะครับ ก็ไม่เป็นคนพูดดีทำดีนะฮะ ลุงนี่หน้าขาวจังเลยลุง ลุงว่าไง มีปืนไหมลุงขอตังค์ก็ได้ขอตังค์หน่อยลุง ขอเงินเฮ้ยลุงขอตังค์หน่อยอะไรเนี่ย โอ้ตังค์ก็
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
ไม่มี ลุงเอ้ย
That's the ticket.
ลุงอร่อยไหม อ้าวเป็นไรลุง โอ้
ว่า
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ทำอะไรกันเนี่ย ลุงเป็นไรลุง ลุง ลุงเป็นไรผมช่วย ลุง เอ้ยอ้าว อ้าวลุงเป็นไรก็ไม่รู้ช่างแม่ง ลุงแกก็เป็นคนอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จักแก เราเข้ามาร้านมัว เฮ้ยโอ้โห เย็ด ตึ๊ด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  อ้าววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง อะไรตำรวจเอาตำรวจมึงมาเต้นด้วยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจผมกูรอเล่นนี่เฮ้ย ตำรวจมึงอย่ากวนตีนไม่อย่าไล่กูไปว่าไงลุง
That's gonna be sore tomorrow.
เย่เย่เต้นด้วยเต้นด้วย มาดิมาดิ มายิงมายิงอีชิตำรวจพ่อตายเอาเอา เอา
Excuse me while I push my entrails back in.
เอา เฮ้ยใจเย็น วาย เฮียอีกคนกูไม่สต็อปให้พ่อง ให้พ่องสต็อปให้ไอ้สัส ตามมาดิตามมาดิ ตามไปตามมา หลบไหนดีหลบไหนดีหลบไหนดีบอกกูเทบอกกูเทไอ้เหี้ยตำรวจตามมาแล้วสัสโอ้ no โอ้ no ไม่กูด ไอ้เหี้ยตำรวจ วิ่งแล้วกลวยกลวย มาแล้วนะมาแล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวไม่ช็อกเดี๋ยวไม่ช็อก เดี๋ยวมีช็อตครับจังหวะนี้ใครทักเฟซมาเนี่ย ใจเย็นเอา เอา เออ อ้าวพ่อคุยว่าไงน้องสาว มองหน้าอ้าวอ้าว เอา คนตีนกว่าฮะ อ้าจิตชิดพ่อ เออ เออ ตายเลยตายสัตว์ตายตาย หมดว่า
You go, girl.
You go girl you go girl
พ่อไม่ปืนเหรอ
ตามมาสัตว์ หัวแปะ ตาลิบัน ตาลิบันเอา เอา เอาสัก ป๊อปให้มึงไงไอ้เหี้ย ตึ๊ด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  ยาลาไหนดีกา ก็ลองเล่นดูเฉยว่ามัน สนุกไหมอะไรอย่างงี้ ก็เฟรมตกบางครั้งก็ไม่ต้องตกใจครับก็โหลดเวิร์กช็อปไปอยู่ตะกี้ที่บอกไป เดินที่เดิมที่อะไรเนี่ย ไปเมืองใหม่ด้วย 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 เอา รอสักแป๊บครับ
เขาไปหมอ
ครับ ก็ เสียงใครก็เสียงน้องผมเองครับไม่ต้องตกใจอะไรมาก ก็ไม่มีใครดูกูนี่หว่า <laughs> บ้าเลย ตำรวจตำรวจตำรวจ ก็จะมี อาบังขายโรตีตรงเนี้ยฮะเฮ้ยหายละ ตำรวจมา ตำรวจมาเหี้ยโอ้ my god ตำรวจมาครับตำรวจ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  ออกไปข้างนอกมาอุ้ยกระตุกเอาแมว เย็ดเค อ้าว ออกไป ตายตายบอกเลย บอกยังบุกรุกบ้าน ตายครับ ตาย
Man, what these game developers won't do for... Man, what these game developers... Man, what these game developers won't do for a buck.
โอ้แดเหี้ยไง
<laughs> At least it's educational.
โอ้ นี่แหละ โอ้เย่โอ้เย่ ไปกันละกูไม่อยู่แล้ว What the fuck เออมันตีอะไรกันนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหสู้สู้สู้เหรอสู้เหรอ อยากสู้ไม่บอก
คุณเอาพื้นที่
อ๋อ เป็นหนังโป๊เอาไม่ใช่ เอ้ยยา
That's the stuff.
เสร็จรับ เดี๋ยวตำรวจไทยอ่ะ เข้าลงไปนะเอ้ยแมวมานี่ ค่อยใส่กับแมวเว้ย ถือมีดออกไปตำรวจจะว่าอะไรปะวะ ลองดูลองดู ตำรวจนั่นอยู่ มันต้องมองกูกูไม่ทำอะไรมึงเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย เลือดไหลครับจังหวะนี้ แทงตูด
You probably thought you weren't gonna die today.
โอ้โห
Surprise!
อยากแทงมากเลย เอา
Right in the
แทงแม่ง โทษทีตำรวจแทงผิด เดี๋ยววิ่งก็ตายนะ เนอ ไปว่าก็ไม่อยู่แล้ว เป็นแมวเลย โอเคมา อ้าวแมวตาย What the fuck เออเออเออ เออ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 ดำ ดำพองขายโรตีอยู่ อากงอาแปะ ไอ้ด้อยเอ้ย มานี่ไอ้เสื้อดำ เฮ้ยได้ข่าวเป็นนักบวชไอ้เต้นเฮียอะไร เจ้าข้าพ่อข้าเจ้าข้าพ่อข้าตายไส้ขัด
You probably think I'm not a nice person.
เอ๊ะไอ้ขัดเอ้ย ไอ้สัตว์ ใครทักมันจังเลยนี่ เอ้า หันศพเลย หันได้ปะวะ โอ้ไม่หันละ กระโดดตายไหมเนี่ย อ๋อย่า อ้าว เยอะ ทำตาย เออ เออ อะไรดูกันตาย เลือดไหลข้างหลังอะโอ้โหแทงหน้าออกหลังอะโอ้โหจังหวะนี้อ้าว ฝากลูกเมียข้าด้วยหรือเปล่าวะ ฝากลูกเมีย โอ้ตายเลยไม่น่าข้ามเลย ไม่น่าข้ามเลยนะเอา เออไปก่อนเลย เราเล่นกลับก็ได้ ไม่มีอะไรมาก อ้าวตายเลย
And one to go.
ยังไม่ได้ทำอะไรอ้าว สัตว์เลือดออกเลือดออกโอ้ย อ่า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  อ่าอ่าอ่า ฝากพ่อโอ้ย ฝากหมีกูไปก็ได้ Stop there เออเออเออ โอ้ โอ้พ่อมึงตายโอ้ ไอ้นี่กูเห็นตั้งนานแล้วนะเนี่ย มันคือใคร เฮ้ยใส่แว่นหน้าตาโคตรเท่เท่เท่ เท่เกิน ตายเลย เฮ้ย ไปโน่นก่อนไปโน่นก่อน เดี๋ยวโอ้ยปวดฉี่ชิบหายเลยเยี่ยวแป๊บนึง
Now the flowers will grow.
อ๋ อ เอออร่อยอร่อย เออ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  กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูเล่น ไปเยี่ยวไปแดกก่อนจะยิงกูไอ้เหี้ย เออต่อด้วยช็อตไฟฟ้า เออ เออ เออเออเออฮุบ จำไว้จำไว้อย่าถือปืนมาเล่นกับกู ไอ้เหี้ยตำรวจไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ยสัตว์กูจะตายละ ไอ้เหี้ย บ้าเอ้ย อ๋อดูดปุ้นด้วย อ๋อ
This can't be good for me, but I feel
โอ้ดูดปุ้นนี่พลังเพิ่ม สุดยอดอุ๊ย มันอะ ตาย อ้าวคุณนึกว่ารีโหลดได้คุณลืมอ่ะ โอ้ยปวดเยี่ยวจังเลยเว้ย
Oh, yeah.
ปวดเยี่ยว เอาว่าไงน้องสาว ปวดเยี่ยวจังเลย กูเยี่ยวบนหัวหน่อย โอ้ยน้ำจากสวรรค์ อะไรน้ำอะไรเนี่ย ไม่ต้องแอบน้ำเอาน้ำเบาไว้เอา บอกให้มึงหนีมันเชี่ยอะไรสัตว์ อ๋อ เอากูลืมไม่ต้องคิว เอากูลืมอ๋อโทษที ตึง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  โอเคเดี๋ยวก็จะไปละเกียดเล่น ต่อไปก็คลิปหน้าจะเป็นเกม BioShock นะครับ อ้าวกูแดก
กูจะเหรอ
ผมนี่ไปเลย
โอ้ยกันดับแขนโอ้ยกันดับ โอ้ยกันเจ็บ
ตำรวจไม่ยิงผมอ่ะตำรวจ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  เฮ้ยเฮ้ย oh no oh no เอ้ย
No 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 no
oh my god ไปแล้วตื่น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 
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน นี่ เกะกะ อ้าวเจอปืน เจอปืนทุย เสียงไม่มี นี่น้องสาวกัญชา อีกัญชา
เขียนแท้
ยามาฮ่า อะไรปิววะ วิโอ้โหฮังกี้ชาร์กมีหัวคนด้วย ดูหน่อยเอา มึงเล่นเกมอะไร เอ๊ ปวดขี้ยังเว้ย ฟักพ่อฟักพ่อ
Fuck. Hey, Vince, hey, watch out.
แทง แทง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 
Watch out. What are you?
ตายสัตว์ควายตายมึงอะ หน้ามึงสมควรตายเลย ไม่ควรมาเล่น
You call my wife?
หน้าอย่างมึงเนี่ยตายซะก็ดี โอเคเตรียมปืนก่อน เสียงเฮียแล้ว อ๋อเดี๋ยวรู้ละ ภารกิจอยู่ตรงไหนวะครับ จำไม่ได้ นี่วะ
Ah, that's the stuff.
นี่ภารกิจเราต้องมาตรงไหนอ่ะ อ๋อ มาละ ต้องไปเอา
And done.
นมอ่ะ เสือเดิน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 โอ้ยเฮียมึงเดินมา
Who's with me?
โอเคมันจะบุกมาแล้วครับ
Come on, everyone, follow me.
Follow me อ้าวอ้าวอ้าวอาจจะ โอ้โห shit what the fuck คุณนึกว่าจะถือป้ายมาไอ้บ้าเลย เอ้ยโอ้ my god โอ้โหโอ้โหกดมา กดมาก็เล่นแล้วกดมาก็เล่นแล้ว กดมาก็เล่นแล้วกดมาก็เล่นแล้ว ปลดล็อกชีวิตเลย
Ooh, mommy.
มามิ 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 โอ้มามิ motherfucker เฮ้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 อุ้ยโอ้โหคุณความคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไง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 นี่ไอ้สัตว์นี่เอาตายหมดละ เอาเดี๋ยวเยี่ยวมาก
That's the ticket.
อ่ะ ดีงาม
Say, I'm pretty good at this.
คือดีงาม ป้าย ทำไมต้องทิ้งกันเรี่ยราดด้วยอ๋อไม่เข้าใจ เออเนี่ยไอเดียไอเนี่ย นี่แหละ
Oh no, I am not seeing that. Drop the weapon or I'll shoot! Stop right there! Okay, you're coming with me. I'm going to have to cuff you. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against
Hey, it's not my fault. Book the kid with the keyboard.
กูโดนจับปะวะ ที่ยอมมันง่ายๆไง โอ้วัด ไม่ ไม่ ตำรวจพ่องตาย
<sighs>
ตำรวจพ่องตายเดี๋ยว
You sick bastard!
อะไรอะ ไฟไหม้ต้อง นี่เห็นไหมไฟไหม้ นี่เห็นไหมไฟไหม้ ไฟไหม้ โอเคกูออกละ แค่นี้แหละจบ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกูไม่รู้กันทำครั้งแรก
Got the scumbag right here.
กูให้
That's it. You're under arrest.
สัตว์จับกูเนี่ย
Okay, you're coming with me. I'm going to have to cuff you.
ดูหน้ามัน พ่องตาย
You have the right to remain silent.
เดินจากไป ผมนี่อึ้งไปเลย อะไรเนี่ย ตอบพ่อ
Stop right there!
What the?
เอ้ย เอากูเข้าพ่อมึงอะ จอบข้างนอกไอ้ซัดออกไงวะ สงสัยละ ต้องลงข้างล่างหรือจะขึ้นมาข้างบนวะ
I don't feel so good.
Got the scumbag right here.
บ้าเอ้ย วัดพ่อ เฮ้ยออกไงวะออก
I've got
exit อยู่นี่ไงโอเคออกเร็วๆ เออ ไอ้ บ้า โอ้ยตามกูมาอยู่นั่นน่ะ
Man, I gotta stop smoking this crap.
exit อยู่ทางไหนแล้ว
Shit.
โอ้ยใครก็ทักมาจังเลยเนี่ย อยู่ทางนี้เอ้ากูแดกตั้งนาน โอเคโอเคโอเค ออกออกอี
I knew that stuff wasn't good for me.
ไฟรูมอะไรก็ได้ เถอะเอาออกอี โลซี่โลซี่โลซี่กูไม่ได้เข้ามาทางนี้ exit exit ไปเนี่ย
Ugh, help pipe my ass.
มันตบหัวกูไอ้สัตว์
That stuff is addictive.
เคประตูเขาโอ้ประตูเขาพ่อ
Suspect sighted.
What the
How does that asshole still have a job? Look at the man keep
ออกมาแล้วเย็ด
คนไทยอันนี้กันหน่อย
โอเคผมออกมาแล้วครับ โอเค อะไร โอ้เจ็บเจ็บมือเป็นเหน็บเลย
มันแต่เว้ยนะ
โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ